พี่ตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยมันหมอบเหมือนกัน หนูไปต่อเลย พี่มาได้แค่นี้แหละ
ไม่
ลาก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ห้องนี้เล่นไหมเนี่ย
ไม่ขี้เกียจเล่น
เอาขี้เกียจเล่นก็เล่นไปด้วยคุยไปด้วยในเกมมันค่อยสนุกดี
พี่เหงาปะเนี่ย
เอาเหงาดิไม่เหงาจะสุ่มมาเจอหนูทำไม
เอ้า แสดงว่าหนูกับพี่ก็เหงานะเนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนจากคนเหงามาเป็นคนของเราก็ได้นะ
เอ้ยไอ้บ้า
เฮ้ย เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะกดใช่ไหม
ใช่
ไอ้
มันไอ้อะไรกดได้แล้ว แล้วนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ เอาที่พี่เรียกถนัดเลย
อ๋อเรียกถนัดก็ต้องเรียกที่รักแล้วแหละ
โอ้เกิน
ก็ไม่ยอมบอกชื่อจะรู้ชื่อไหมเนี่ย
เอาหนูชื่อไอ้
เออชื่อไอซ์
ที่หนูหัดเล่นนะเนี่ยหนูไปเอารหัสเขามา
เอาไปเอารหัสเขามาทำไมไม่เล่นไอดีตัวเองอ่ะ
หนูไปซื้อรหัสเขามา
ทำไมไม่สมัครเองซื้อเขามา ซื้อเขามากี่บาทอ่ะ
2 บาท
เอา2 บาท เฮ้ยมีคน
ฮะฮะฮะไหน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 ปืนยังไม่พร้อมเลยจะเข้าไปชาร์จได้ไงเนี่ยฮัลโหล
มันเป็นคนด้วยนี่หว่านี่มันหมดทั่วไปนะเนี่ยให้มาเจอคนได้ไงบุก
เอาพี่เวลเราต่ำนะขนาดนี้เรื่องเยอะนะขนาดนี้มันก็ต้อง
แตกหนึ่ง
แหละ
สวยพี่สวย
เออ แจ๋ว
หมดตี้
แตกหนึ่ง อ๋อเก่งจังเลย
เฮ้ยอย่าชมดีเขินนะ
นี่
เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันปืนอะไรกันวะ เอาไอเป็นไข้เหรอ
เอ้ารู้ได้ไงเนี่ย
เอาไข้ที่ชนอะคนที่ใช่
เกิน
ตามมาตามมา
ง่วงง่วงเป็นลมแดดแป๊บ
เป็นลมแดด แดดอะมันอาจจะทำให้หน้าพังแต่ถ้าเจอหน้าเธอจังๆมันทำให้หน้าแดงนะ
หน้าแดงทำไมกินพริกอ่ะ
อ่ะใช่เป็นคนกินเผ็ดหน้าแดง นอกจากพริกก็มีหน้าเธอนี่แหละที่ทำให้หน้าแดงฮั่นนะ
เนะ เนะ โอ้ยเจ็บคอ
เอาเจ็บคอ
ใช่
แสดงว่าเธอพูดเยอะอะดิ
อืมพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ขอนแก่น
ฮะขอนแก่นเอ้าเอ้าพี่หนูไปไหนเนี่ย
เอา แล้วหนูอยู่จังหวัดอะไร
หนูอยู่ใกล้ๆพี่อะ หนูอยู่หนองบัวลำพู
แล้วหนูเคยไปแบบเที่ยวพัทยาไหม
พัทยา ไม่เคยไปอะ
แต่พี่เคยไปนะ
แล้วทำไมอะยังไงอะ
เอาก็พัทยาเคยไปแต่ถ้าพัดเธอออกจากใจอ่ะอันนี้ไม่เคยทำนะ
เอ้ย หม้อกี่คนแล้วเนี่ย มีบอดมีกี่คนแล้วเนี่ย
เอา <laughs> โดนว่าเฉย
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยคน
มันต้องเจอปืนใหม่ใช่มันไม่เจอบอทเลยเหรอเนี่ย
เอาพี่ยิงมันยิงมัน
นี่นี่ นี่นี่ ปืนนี้เสียงอย่างมันครับ
หนูจะเป็นผู้ชม
ปัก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 
หนูจะเป็นผู้ชมที่ดี
หนูยิงมัน
เอ้า
ไอ้บอลเนี่ยเจาะไปเลย
หนู
อุ้ยสองชั้นว่ะ
โอ้ย มันก็ เดี๋ยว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  หนูอ่อนแป๊บ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่โดนไม่โดน
พี่หนูตู้เขา
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นหนูหลบมา
เฮ้ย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 พี่หนูตายแน่เลยชิบหาย
ไม่หนูห้ามตาย หนูต้องอยู่กับเพ่ก่อนนะ
เออ พี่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 ฮัลโหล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 
ฮัลโหลว่าไงฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4
พี่พี่หนูกลัวหนูกลัว
เอาไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ข้างๆ
ห่างอะไรอ่ะพี่ห่างกับหนูตั้ง105
<laughs>
103 35 34เนี่ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ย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  ลงไปแล้ว
โอ้โหกว่าจะโดนว่ะ หนูมันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
เออ เฮ้ย
พี่จัดการเองก็ได้นะ กระสุนพี่จะหมดแล้วเนี่ย
ข้างหน้าไหนอะ
<laughs> กระสุนจะหมด หมดตีแล้ว
หนูทำไมหนูอยู่ห่างจากพี่จังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรถึงตัวจะอยู่ห่างไกลแต่หัวใจอยู่ใกล้กัน
ไอ้ยะ
เหลือ11คนตอนนี้เฮ้ยใครวะ เจอคนเจอคน โหมดธรรมดาเจอแต่คนเว้ย
นะคนเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่เจอบอทแล้วอ่ะโหมดธรรมดาเนี่ย
เอ้าดูวิวดี
อ๋อดูเวลแต่ก่อนมันเจออยู่นะ
ใช่ อะ <coughs> ไม่ไม่ถ้าเราแบบว่า
หนูช่วยพี่ด้วย
ถ้าเราอยากเจอแบบ ฮะ ระวัง ระวัง ถ้าเราอยากจะบอดเราก็
โอเคโอเค
กดออกกดเข้าบ่อยๆ แบบว่า เฮ้ยเฮ้ย
มันวิ่งไปไหนแล้ว
เฮ้ยกลับระเบิด พี่หนูกดอันนี้เนี่ย
แป๊บหนึ่งหนูใจเย็น เดี๋ยวมันไปไหนละตอนนั้นอะ
พี่มันมีอีกตัวหนึ่งมันกำลังมาจ้าเอ๋เรา
ไหน
พี่มันอยู่นี่
ชาร์จชาร์จ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยใครทำอะไร เฮ้ย
ไม่รู้
มันเล่นปืนอะไรวะปืนระเบิดเหรอ หนูระวัง
หนูอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้มันหรือว่ามันอยู่บนบ้านฟรัง
เอาพี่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 
เฮ้ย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 
เอา เอา
หนู
สองสอง
มันกล้ามาทำหนูได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไร หนูอยู่ในใจพี่เสมอ
นี่ หนูพูดถึงขนาดนี้ละ เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน เฮ้ย
เฮ้ยเข้าหัวแล้ว
โดนหัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันตายยากจังเลย
เอา เอา คนเหล็กบ่นี่ยิงบ่ตาย
ซีเรียสเนี่ยมันคืออะไรอะพี่เห็นหลายคนเขาพูดกัน
ที่มันเป็นอาหารเช้าอ่ะ
ซีเรียสอาหารเช้านั่นมันซีเรียลฮัลโหล
เฮ้ ลงไหนดี
ลงในใจได้ไหม
นี่ นึกว่าจะไม่เล่นละ แล้วอันนี้เรียนอยู่ใช่ไหม
ก็เรียนอยู่ไงใครจะไม่เรียนล่ะ
เราชอบวิชาอะไรอ่ะ
ภาระ
อ้าวพละ อ๋อชอบออกกำลังกายชอบกีฬาอย่างเงี้ย ชอบกีฬาอะไรอ่ะ
กีฬา กีฬา กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
เอา กีฬาเป็นยาวิเศษแล้วเมื่อไหร่เธอจะมาเป็นคนพิเศษของเรา
อีกไม่นาน
เฮ้ยอีกไม่นานว่ะ เอาสรุปกีฬาอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
บอก เตะบอลนะ
อะอะไรนะ
หนูชอบเตะบอล
อ๋อชอบเตะบอลเอ้าทำไมไปชอบเตะบอลเป็นผู้หญิง
แล้ว ก็ เอ้า
แสดงว่าหนูเป็นผู้หญิงห้าว
ใช่
ๆนะ
เวลา เอ้าเวลาหนูเตะบอลหนูไม่ค่อยได้เป็นคนเตะเท่าไหร่นะ
เล่นกีฬามันก็ต้องแบบว่าอะไรนะมีทีมตรงข้ามมีทีมศัตรูอย่างเงี้ย
เอ้าก็ใช่สิ
ในสนามมีศัตรูแล้วเมื่อไหร่ในใจยูจะมีไอ
เอ้ย
เฮ้ย เอาเราเล่นฟุตบอลนี่เป็นอะไรเป็นนักเตะไม่ได้เป็น โก
เป็นโกประตู
เอาเป็นโกประตู โกอ่ะมีไว้รักษาประตูแล้วถ้าอยากรักษาใจอยู่อันนี้ต้องทำยังไง
หนูถามพี่หน่อย
อ่ะ
พี่ชอบเรียนวิชาอะไร
ชอบเรียนวิชาอะไรเอ้ยเดี๋ยวมีคน
พี่ชอบวิชาอะไรที่สุด เอาเอาเอา
หายไปแล้ว
เอาเอาเอาอยู่ ตายแล้วเหรอ
มันหายไปแล้วเดี๋ยว มีศัตรูขึ้นมาครับ
จังหวะนี้จังหวะนี้
เอาตั้งอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
หนู
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูถอยมาพี่มองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูอยู่ข้างล่าง มันอยู่ไหนอะ
หลบหลังต้นไม้ไป โดนหัวโดนหัวหมอแปะ
ตัวหนึ่งใช้นก
เฮ้ยใครมาใครบินใครบิน หนูข้างบน เดี๋ยวต้องเล่นนอกวง
นี่ตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยมันหมอบเหมือนกัน หนูไปต่อเลย พี่มาได้แค่นี้แหละ
ไม่
ลาก่อน นะทุกคนอ้าวรอดปะ
อืม ต้องไปด้วยกันสิฮัลโหล
ต้องไปด้วยกันโอเค สุดยอดไปเลย
ผมจะทิ้งพี่ไว้ตรงนี้ไม่ได้
นี่
หนูจะคอยยืนข้างๆในวันที่พี่ล้ม
Okay.
อ๋อโอเค
เพราะว่า หนูจะชุบพี่
จะได้ชุบกันได้
ใช่
นั่นไง
เอ้า
หนูอย่าเบียดหนูอย่าเบียด
หนูขอโทษหนูขอโทษ
เอาไงดี
เราอยู่ในวงเราอยู่ในวง
โอเคเราอยู่ในวง
รอตรงนี้แหละพี่
นี่มันเจ็บปาระเบิดมาอีก หนูอยากบู๊แบบ ให้มันจบเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า พี่เอามันเลย พี่มันมาแล้ว
ได้อยู่
พี่มันมาแล้ว
เอาไอ้วอหมด <laughs> ใช้เยอะเกิน ลาก่อน
พี่
อย่าออกไปหนู
พี่
ยิงมันมันโผล่มาขนาดนี้เอาไอ้วอตั้ง
เอา
ฉากระทึกขวัญ
พี่ หนู
หนูยิงมัน
พี่หนูขอโทษ พี่หนูขอโทษแต่หนู
หนูไม่ต้องขอโทษ
จะตายในภาย
หนูจัดการมัน
5 วินี้ไม่วะ เฮ้ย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 
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ปืนชาร์จไว้หนูปืนชาร์จไว้
เอาเอา หนูจะ
ยิงมันหนู
โอ๊ย
หัวแตก
เอ้า หนูยังไม่ได้มือมันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ